สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบอกทุกท่านว่าห้ามพลาดนะคะ เพราะเราจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับ สาม เหรียญ สาม ปีพศของเหรียญ สิบ บาทนะคะ ซึ่งก็มีราคาตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันนะคะ จะมีรายละเอียดยังไงนะคะ เราไปชมกันในคลิปค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมทุกวันนะคะ วันนี้เราก็จะมาพร้อมกับข้อมูลและก็สาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยในรัชกาลที่เก้ามาเล่าสู่ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปพบกับสามเหรียญซึ่งมีความแปลกและก็พิเศษนะคะ นั่นก็คือราคาของเขาก็สุดอลังการทั้งสามเหรียญเลยนะคะ เราก็นำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะคะว่า เหรียญนะคะเขาเริ่มใช้กันตั้งแต่ปีไหนนะคะเหรียญในรัชกาลที่เก้านะคะเขาก็จะมีการใช้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะคะ โดยมีการผลิตเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนรุ่นแรกออกมาใช้นะคะ ก็คือเป็นเหรียญอลูมิเนียมบอนด์นะคะ หรือ เหรียญทองแดงนะคะ ชนิดราคา ห้า สตางค์ สิบ สตางค์ ยี่สิบห้า สตางค์ และ ห้าสิบ สตางค์นะคะ ลวดลายด้านหน้าก็เป็นรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตราแผ่นดินของไทยนะคะ นั่นก็คือเหรียญรุ่นแรกนะคะ ซึ่งเราได้นำมาใช้ในรัชกาลที่เก้านะคะ ส่วนเหรียญสิบที่เราใช้ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็แต่ก่อนนี้นะคะ เขาก็จะใช้เป็นธนบัตรนะคะ ใบละสิบบาทแทนนะคะ ซึ่งการใช้ ธนบัตรใบสิบบาทนี้นะคะ เขาก็มีการ เลิกใช้นะคะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งก็มีการ ผลิตเหรียญสิบบาทรุ่นแรกออกมาใช้นะคะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าทำไมเขาถึงเลิกใช้ธนบัตรนะคะ คือว่ากระดาษที่เรานำมาพิมพ์เป็น แบงค์สิบบาท แบงค์ยี่สิบบาทที่เราใช้อยู่นี่นะคะ คือเขาสั่งมาจากนอกนะคะ ต้นทุนมันสูงค่ะ ในเมื่อ ทาง ทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้มีการปรึกษากันนะคะ เพื่อจะลดต้นทุนในส่วนนี้นะคะ ก็เลย มีการ ผลิตเหรียญขึ้นมาใช้แทนนะคะ ซึ่งก็ผลิตขึ้นมาใช้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างที่เราเห็นนะคะ ที่เราใช้กันปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็จะมีการ เปลี่ยนรูปรูปแบบโฉมใหม่นะคะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งก็จะเปลี่ยนเป็น แบบเหรียญสิบแบบหนึ่งก็คือแบบพระเศียรใหญ่นะคะ ส่วน ที่ปี สามสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบเอ็ด นี่ก็คือใช้แบบพระเศียรเล็กอยู่นะคะ นี่ก็คือรายละเอียดและก็ความเป็นมาของเหรียญสิบบาทในรัชกาลที่เก้านะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ นั่นก็คือเหรียญสามเหรียญซึ่งเราก็ได้เกริ่นให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งเขาก็เป็นเหรียญที่มีราคาติดอันดับท็อป สิบ เลยนะคะ ซึ่งบอกตรงๆเลยค่ะว่าสามเหรียญนี้ถ้าใครมีนะคะก็ ขอบอกเลยค่ะว่าเป็นเศรษฐีน้อยๆนี่เองนะคะ ก็ถือว่ามันเป็นเงินเก็บเงินออมเงินสะสมของเราก็แล้วกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขามีความพิเศษกันยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นก็ขอกำลังแรงใจจากทุกท่านเช่นเคยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งสั่นเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆทางช่องของเรานะคะ เรามาดูเหรียญแรกกันก่อนเลยนะคะ เหรียญแรกที่เราจะนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเหรียญ 10 บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ นี่ก็คือเหรียญนี้นะคะ นะคะ รูปร่างลักษณะของเขาก็เป็นทรงกลมนะคะ ขอขอบเฟืองนี่ก็เป็นสลับเรียบนะคะ เฟืองสลับเรียบ กลางเหรียญก็จะเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ด้านขวาก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ด้านซ้ายก็รัชกาลที่เก้าค่ะ ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณนะคะ ข้างบนก็จะมีคำว่าประเทศไทย อักษรเบลนะคะ ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนะคะ แล้วก็มีคำว่าสิบนะคะ โดยมีคำว่าบาทนะคะ แล้วก็มีสิบอาราบิกนะคะ ซึ่งก็คั่นไว้อยู่ตรงกลางนะคะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญนะคะ เหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ ก็ ขอบอกนะคะว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งซึ่งมีราคาสูงนะคะ เรามาดูยอดการผลิตกันนะคะว่าทำไมเขาถึงมีราคาสูงนะคะ ก็จะขอบอกทุกท่านด้วยนะคะว่าเหรียญที่มียอดการผลิตที่น้อยนะคะ จะทำให้เขามีราคาสูงนะคะ และและยังเป็นที่ต้องตาต้องใจของนักสะสมด้วยนะคะสำหรับเหรียญที่เราจะนำมาฝากทุกท่านในสามเหรียญนี้นะคะ เหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะคะ ยอดการผลิตอยู่ที่ สิบสามล้านแปดแสนห้าพัน เหรียญนะคะ ราคาเขาอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อเหรียญนะคะ นี่ก็คือเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะ ซึ่งยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะคะ นี่ก็คือเหรียญที่หนึ่งที่เราตั้งใจนำมาฝากทุกท่านนะคะ เรามาดูเหรียญที่สองกันก่อนนะคะ เหรียญ สิบ บาทนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ก็คือหน้าตาของเขานะคะ ลวดลายลักษณะก็เป็นเหมือนเหรียญแรกที่เราได้เกริ่น รายละเอียดให้ทุกท่านได้รับฟังกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ เหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะคะ ยอดการผลิตอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะคะ ราคาเขาอยู่ที่ สองพัน บาทต่อเหรียญนะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่มีราคาสูงอีกเหรียญหนึ่งนะคะ ของเหรียญ สิบ บาทใน ใน สามเหรียญที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ เรามาดูเหรียญสุดท้ายกันค่ะ นั่นก็คือเหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ นะคะ นี่ก็คือเหรียญนี้นะคะ ลักษณะรูปร่างหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รายละเอียดก็เหมือนเดิมนะคะ นะคะ นี่นะคะ เหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่น เหรียญนะคะ ราคาอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ บาทนะคะ ซึ่งก็ขอบอกเลยค่ะว่า สาม เหรียญที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นเหรียญที่มีราคาสูงนะคะ ซึ่งเราก็ยังหาได้ในตลาดหมุนเวียนบ้านเรานะคะ ถ้าใครมีก็ขอให้เก็บสะสมไว้นะคะ สำหรับเหรียญสามเหรียญนี้นะคะ ที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ ก็ มีจุดประสงค์หลักนะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะ จะได้มี ความเข้าใจที่ดีนะคะ ตรงกันกับนักสะสมหรือนักที่เขาต้องการซื้อเหรียญนะคะ ก็คือให้เราดูที่ยอดการผลิตของเขานะคะ ยอดการผลิตไหนที่น้อยนะคะ เราก็ให้ทำการเก็บสะสมไว้นะคะ เพราะในวันข้างหน้าอีกไม่นานนี้นะคะ อีกในอนาคตที่ไม่ไกลเกินเอื้อมนี้นะคะ ก็จะมีราคาสูงปรับขึ้นมาทันทีนะคะ นี่ก็คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราตั้งใจสรรหามาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
You can get some.